เงียบจังล่าเรื่องเพื่อนเราวันนี้เออวินมึงมีเรื่องอะไรมาอัปเดตให้กูฟังมั่งว่ามาแหละติ้ง ไอ้ไรนะ โตตีน้องโจมเออพี่ไม่ได้เป็นโควิดตี ฮะมึงว่าอะไรนะ พระฉันเป็ดในรถ พระไอ้เลยฉันเป็ดในรถจริงเหรอน้องโจมเรื่องนี้ วัดไหนล่ะ วัดล้านนอกวีเหรอ นอกวีแปลว่าดอกดำ จริงเหรอ แล้วแกฉันพลือในรถแกฉันต่างคนหรือไม่คน แล้วก็ฉันกันพันพลือ ตายมัดไม่ได้เลยฉันไม่ได้น้องโชมมันเป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลยสำหรับพระนี่คือเป็นการฆ่าตัวตายในทางพระเลยชูด ต้องชูดออกจากความเป็นพระอย่างเดียวเท่านั้นมันคือโทษที่รุนรุนแรงที่สุดมันล่าชิกอีเวนต์มันก็จังหวะล่าชิกไม่ฉันเป็ดพระฉันเป็ดไม่ได้เด็ดขาดเอาถ้าเป็นเหล้าเราฉันได้เรากินได้เออเป็นโยมเป็นฆราวาสกินกันได้เออพวกมึงอีกินแปดมื้อหนึ่งวันละเซ่ร้อยสามสิบหกคนกินได้ตามสบายไม่มีใครห้ามเลยเออทำได้เท่าไรก็คือเป็นสถิติสูงสุดของกินเน็ตบุ๊กไปเลยแต่สำคัญถ้าคนเหมือนเราเราปะเนี่ยห้ามอย่างเดียวคืออย่ากินเป็ดเพื่อนเข้าใจไหมมึงมีเจ้าของแล้วน้องโชมใช่ไหมมึงก็อย่าเอาเป็ดมึงไปให้คนอื่นกินไม่ได้อันนี้ก็เป็นข้อห้ามถูกไหม แต่เนี่ยมันแกไปชั้นได้พลือหรอไม่ได้พระไม่ว่าจะชั้นในรถหรือว่าชั้นตรงไหนพระห้ามชั้นเป็ดเออมันเป็นข้องแรงอืมนอกจากแรงหลัดดวงนะชั้นเป็ดแรงหลัดดวงในทางพระคือขาดจากความเป็นพระเลยอืม แต่อีเศร้านั่นโด อีคนเทว่าไปนอนเบให้พอฐานชั้นเนี่ยให้ผีล่วงหนองล่วงชั้นเนี่ย มันมันไม่โหลดซึกอะไรเลยถ้าเป็นมึงโหลดซึกไหมอาวินมึงโหลดซึกไหมการที่เราไปนอนแล้วหลุดให้คนหัวลานที่ไม่มีคิวซึ่งเป็นนักบวชนักบวชในพระพุทธศาสนามาชั้นเนี่ย มันไม่โหลดซึกมีความละอายต่อบาปว่าอีอะไรต่างๆนานาเลยเออมึงเข้าใจน้องล่วงก็เหมือนกันกูไม่รู้วัดไหนนะตาชั้นจริงอ่ะมันผิดลักหมดนะ บวชมานี่วิน เพื่อให้จิตนิพพานไม่ใช่ให้ใครหนองล่วงนิพพานที่ไม่ใช่ผิดประเด็นหมด เออโชโชมันถูกต้องคือใครอะใครอาจจะได้ขึ้นวันแต่ว่าเจ้าของใครเนี่ยตกหน่ะหรอกเออมึงเชื่อพีตาแต่สำคัญคือถ้าผิดแล้วต้องหลุดจากความเป็นพระเท่านั้น พระผู้ใหญ่จะมาปกป้องกันไม่ได้คนที่ดูแลในความปกครองจะมาแบบพลักยบไม่ได้นะผิดแล้วคือสำเร็จแล้วชูดจากความเป็นพระแล้วไม่ได้อืมก็มันเรียบร้อยแล้วว่าอีมาบาปกป้องอะไรกันลาวล่ะถึงขนาดว่าไปกินเป็ดกันแล้วว่าตามเรื่องมันจริงอ่ะอืม เออตัวตีน้องโจ้เมื่อวีตรวจแล้วร่องกี้เหล็กเดียว เหล็กเดียวใจ